รู้ไว้ไม่เมื่อย
ทุกคนเห็นนี่ไหมคะ ที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ Oh my god เป็นคนญี่ปุ่นค่ะทุกคนโอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย เป็นอะไรอะครับ
พี่คะ
อย่างแรกก็คืออาการปวดไม่หายเช่นเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าเรายังต้องใช้งานต่อไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชม การไม่ปวดเมื่อยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ อยู่กับผมดีเจอ๋องเขมรัตน์ในรายการรู้ไว้ไม่เมื่อยครับ อาชีพที่ถูกยกว่ามาแรงเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ คงจะหนีไม่พ้นอาชีพนี้ครับอินฟลูเอนแซอร์ที่ใครต่อใครหลายคนเนี่ยก็ร่ำรวยกันเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว แต่คุณรู้ไหมครับว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ของเราอินฟลูนั้น กว่าจะคิด กว่าจะผลิต กว่าจะถ่ายทำกว่าจะอัปโหลดบนแพลตฟอร์มต่างๆ ออกมาให้พวกเราได้ดูกันเนี่ย พวกเขาต้องแลกมากับความเจ็บปวดที่ไม่เคยบอกใครเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อาการปวดอาการเมื่อยของเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นั้นเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรกันบ้าง และมีแนวทางการรักษาอย่างไร หาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้รู้ไว้ไม่เมื่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวิวดาดฟ้าที่นะคะ สวยมากค่ะ เป็นดาดฟ้าหรูโรงแรมระดับ 10 ดาว นิ้งจะบอกนะคะว่าโรงแรมที่เนี่ยวิวดีที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ <gasps> โอ้ my god ทุกคนคะ ทุกคนเห็นนี่ไหมคะ ที่นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกว่าสระน้ำค่ะสระน้ำที่นี่นะคะ น้ำใสนะคะ เป็นสีมรกตค่ะ แล้วถ้าใครนะคะ ได้ลงไปว่ายน้ำที่นี่นะคะ น่าจะให้ความรู้สึกที่สบาย เหมือนเรากำลังแช่น้ำอมฤตเป็นสาว 2,000 ปีอะค่ะ โอ๊ย ทุกคนคะ นี่จะพาไปดูอะไรที่มันวิเศษมากค่ะ อย่าบอกนะ ว่าเขาเรียกว่าต้นไม้ โอ้ my god ทุกคนคะ นิ้งไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าพี่คนข้างหลังนิ้งอ่ะเขาคือใคร เราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ พี่คือใครเหรอคะ
โอไฮโอโกซามัสึ
โอ้ my god เป็นคนญี่ปุ่นค่ะทุกคน พี่เป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะ
อ๋อเป็นคนไทยครับ
แล้วพี่พูดญี่ปุ่นทำไมอะคะ
<laughs> อยากพูดเฉยๆอะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ว่าตอนเนี้ยพี่กำลังทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
อ๋อเป็นนักท่องเที่ยวครับ
คุณพี่ ทุกคนคะ นิ้งไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นเรื่องของความบังเอิญ หรือว่าความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ทำให้นิ้งได้พบเจอกับพี่เขา อาจจะมีบุญวาสนาต่อกันนะคะทุกคนเหมือนนิ้งกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในราย
ออโตแก
ฮะ
ชินจ้า
เป็นคนเกาหลีด้วยเหรอคะ
อ๋อเป็นคนไทยครับ
แล้วพี่พูดทำไมอีกอะคะ
ดูซีรีส์มานะครับ
Shut up
อ๋อครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการเที่ยวก่อนตุยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นิงด้วยนะคะ แล้วใน EP หน้านิงจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อ๋อครับ
บ๊ายบายค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
อุ๊ย เป็นอะไรอะครับ
พี่คะนวดค่ะนวด
นวดอ๋อนวดครับครับ
นวดค่ะ โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่รู้ไหมว่าหนูอะถือไม้เซลฟี่เนี่ยเป็นเวลาติดต่อกัน5 วันแล้วค่ะพี่
ไอ้จ้า เรื่องมาซีแงแกจ้า
อันนี้พี่เป็นคนประเทศอะไรอะคะ
เป็นคนไทยครับแต่ว่าตกใจนะครับ5 วันไม่วางเลยเหรอครับ
เพราะว่าที่หนูถือติดต่อกันมา 5 วันนะคะคุณพี่ เพราะว่าหนูอะไม่อยากพลาดแม้แต่ช็อตเดียว เพราะว่าตอนเนี้ยเทรนถ่าย Vlog Week Vlog Week Vlog Week มันกำลังมาคุณพี่น้อยอะ
แล้วอย่าบอกนะครับว่าถือด้วยมือข้างเดียวครับเนี่ย
โอ้ยว่าซานหนูขนาดแค่มือขวา หนูก็ต้องถือแค่มือขวาสิคะคุณพี่ โอ้
โอ้ยอาการหนักแล้วทีนี้อะทำยังไงล่ะ
โอ้ ปวดมากเลยค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับความลับของเราอินฟลูเอนแซอร์ที่เขาไม่เคยบอกใครนั่นก็คืออาการปวดข้อมือมากๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอหน่อยดีกว่าว่าสาเหตุและวิธีการรักษาต้องทำอย่างไรครับ มาครับมาไขข้อข้องใจกันดีกว่านะครับปวดข้อมือมากๆทำอย่างไรดีตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงพีรดาเอื้อเชิดกุลภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับอินฟลูเอนแซอร์ถ่ายเองไลฟ์เองนักเลงพอถือมือถืออยู่ตลอดเวลาอาการเหล่านี้ส่งผลให้เกิดการปวดข้อมือจริงหรือเปล่าครับ
จริงเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราถือของนะคะ มันต้องเป็นการใช้กล้ามเนื้อแขน แล้วก็กล้ามเนื้อข้อมือในการที่คอยพยุงสิ่งของนั้นไว้
ครับ ครับอ่ะเช่นเดี๋ยวอ๋องลองถือให้ดู
นะคะ ใช่
นะครับสมมติว่าอ๋องจะไลฟ์สดนะครับอ๋องก็ถือแบบนี้ค้างไว้
ใช่ค่ะ
นะครับตรงไหนบ้างครับคุณหมอครับ
อย่างแรกคือน้ำหนักค่ะถ้าสมมติว่าโทรศัพท์เราเครื่องใหญ่หรือการถือกล้องนะคะ
ครับ
รวมถึงพี่ที่ต้องทำงานในด้านนี้ เช่นการถือไฟหรืออะไรพวกนี้ค่ะถ้าน้ำหนักมากเราก็ต้องใช้แรงมากแล้วค่ะ
ครับ ครับ
2ระยะทางเราจะรู้สึกว่าการที่เรายืดมือถือของไกลตัว
ครับ
จะรู้สึกหนักกว่าการที่ถือเอาไว้ใกล้ๆตัว
จริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วการที่เรา ไลฟ์สดเซลฟี่หรืออะไรอะค่ะ เราจะต้องยืดไปเพื่อให้เก็บระยะของภาพ่
ใช
ค่ะ แล้วก็3เลยค่ะ เป็นเรื่องขององศาของข้อมือ
อ่า
ใช่เพราะว่าเราจะปกติข้อมือเราจะตรงๆแต่เวลาเราถือและกรณีที่เราวิดีโอคอลหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
เราจะต้องมีการหักข้อมือเข้ามางอข้อมือขึ้นมามากขึ้น
นี่ไงนี่ไง
ถ้าอยู่ในท่านี้นานๆเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลทำให้ มีแรงกระทำกับบริเวณข้อมือเยอะขึ้นกล้ามเนื้อรอบๆข้อมือต้องใช้งานออกแรงมากขึ้น
ครับ
ค่ะแล้วพอนานๆไปก็อาจจะทำให้มีอาการล้า
ครับ
แล้วก็ปวด
ซึ่งตอนนี้นะที่ปวดนะคือข้อมือหลักแน่นอน
ใช่ค่ะ
ปวดตรงนี้ด้วย
รวมไปถึงทั้งหมดได้เลยค่ะเพราะเราต้องยกแล้วก็พยุงน้ำหนักของสิ่งของอันนั้นเอาไว้
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้นี่เองนะครับดังนั้นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเขาถึงบ่นโอดครวญว่าปวดข้อมือกันมากเพราะบางทีเนี่ยไลฟ์สดบางทีเวลาไปถ่ายทำนอกสถานที่ถือกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยก็มีนะครับคุณหมอครับทีนี้ครับอาการปวดข้อมือครับถ้าเกิดเราฝืนไม่ยอมรักษาอย่างเงี้ยมันจะมีผลระยะยาวยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะอย่างแรกก็คืออาการปวดไม่หายเช่นเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าเรายังต้องใช้งานต่อไปเรื่อยๆนะคะรวมถึงลักษณะของงานอินฟลูเอนแซอร์หรือการถ่ายทำหรือการถือของอะไรที่เราจะต้องคอยบังคับทิศทางหรือถือให้นิ่งๆนะคะ ความสามารถของเราตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนอาจจะส่งผลต่อคุณภาพของภาพหรืองานของเราได้
ครับ อืม
นะคะและถ้าเรายังฝืนใช้อาจจะมีการอักเสบของเอ็นกล้ามเนื้อรอบๆข้อมือค่ะก็จะทำให้มีอาการปวดเรื้อรังได้
ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะทำให้มีอาการข้อเสื่อมข้ออักเสบได้เร็วกว่าอายุได้เช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้เรามีวิธีการยังไงบ้างไหมครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ปวดข้อมือในขณะที่เราไลฟ์สดหรือใช้โทรศัพท์มือถือครับ
ได้ค่ะจริงๆหนึ่งในวิธีที่ดีที่จะทำให้ไม่บาดเจ็บคือการไม่ถือ
ไม่ถือดีที่สุด
ใช่ค่ะเช่นการใช้ขาตั้งกล้องหรือขาตั้งมือถือในการที่เป็นตัวแทนแทนการที่เราถือของเรานะคะหรือว่าเป็นการที่มีทีมงานมากขึ้นมีพี่ตากล้องมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราลดการถือในระยะยาว
อ่ะ ครับ อืม ก็คือหาคนมาถ่ายให้เลย
นะคะ หาคนมาแทนค่ะ
ถ้าหาคนไม่ได้ก็คือขาตั้งขาอะไรเดี๋ยวนี้ขาตั้งที่มันหมุนตามเราได้ก็ยังมี
ใช่เลยค่ะแต่ถ้าเรายังจำเป็นด้วยลักษณะงานจำเป็นต้องถือเองค่ะก็อาจจะลดน้ำหนักของอุปกรณ์เราเช่นลดไซส์ถ้าอยากทำได้อาจจะเป็นตัวกล้องที่เป็นกล้องตัวเล็กลงมาหน่อยที่คุณภาพยังดีอยู่มันก็จะลดงานที่เราจะต้องใช้ค่ะหรือว่าการแบ่งระยะเวลามีการพักบ้างวางบ้างค่ะก็จะทำให้
ครับ อืม อ่า ครับ อืม ครับ
ข้อมือเราไม่ล้าเกินไป
ครับผมแล้วการใช้อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยเหลือล่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช่อย่างที่ตะกี้ที่เราสาธิตการข่าวว่าการที่เราถือเอง
จ้ะ อือฮึ
ข้อมือเราจะต้องมีการงอขึ้นมาเพื่อองศาของภาพ
ครับ
ค่ะบางทีการใช้อุปกรณ์ต่อออกจากกล้องหรือลักษณะจะเป็นไม้เซลฟี่ค่ะ
อาไมเซลฟี
ใช่ค่ะการที่เราถือเนี่ยพอมันมีการปรับระยะของตัวมุมกล้องอะค่ะเราทำให้1จับถนัดมือมากขึ้นไม่เป็นลักษณะของการจับแบบนี้
่ ครับ
ค่ะแล้วก็2เนี่ยข้อมือเราจะอยู่ในลักษณะตรงมากขึ้น
อืม
ค่ะลดแรงกระทำกับข้อมือได้
ครับ แล้วที่สำคัญไม่ต้องยืดมือไปไกลด้วย
ใช่ค่ะก็สามารถทำให้มือเรายังอยู่ตรงนี้ได้อยู่เหมือนกันค่ะสบายตัวขึ้น
อืม ครับ ครับผมวิธีการรักษาล่ะครับรวมถึงการฟื้นฟูเรื่องของการปวดข้อมือการใช้เครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกที่หมออยากแนะนำก็คือเป็นเรื่องของการพัก
ครับ
ค่ะถ้าทำได้นะคะก็คือพักการใช้งานเพื่อให้ร่างกายเราเหมือนฟื้นฟูกลับขึ้นมา
อืม
ค่ะการประคบเย็นในช่วงแรกๆค่ะก็จะลดการอักเสบลดอาการปวดได้ทานยาแก้ปวดตามอาการอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้เพิ่มเติมนะคะถ้าเรายังมีอาการปวดอยู่อาจจะใช้เป็นผ้ารัดกระชับข้อมือค่ะเพื่อลดการขยับเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เหมือนช่วยมีการรัดกระชับทำให้ลดอาการปวดได้
ครับ อือหือ ที่เหมือนเป็นกำไลใส่ไปเลยอย่างนี้เนาะหมอพันผ้ายืดด้วยเนาะ
ใช่เป็นเหมือนผ้ายืดใช่เลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่มาดูติดตามอีกทีถ้าสมมติว่าอาการปวดไม่ดีขึ้นค่ะอาจจะให้ทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะช่วยพิจารณาดูตรวจประเมินอาการปวดนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยเราอาจจะมีเป็นการใช้เครื่องมือทางกายภาพค่ะเช่นเรื่องของการใช้เครื่อง
ครับ
shock wave ค่ะคลื่นกระแทกนะคะ
อืม ครับ
การใช้อัลตราซาวด์หรือการใช้เลเซอร์เพื่อลดอาการปวดในคนที่อาจจะอาการปวดไม่ได้หาย
อืม
ในช่วงแรกๆนะคะ
ครับผมแล้วมีท่าออกกำลังกายสำหรับการปวดข้อมือไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่ขยับเพื่อเหมือนแบบว่าอุ่นเครื่องของมือก่อนค่ะ
อ่า ครับ
ก็จะเป็นการขยับข้อมือเราก็จะมีการกระดกขึ้น
อืม ครับ
การงอลงนะคะหรือง่ายๆอาจจะลักษณะเป็นการหมุนเบาๆ
ครับ หมุนหมุนเนาะครับ
ไม่ต้องแรงมากค่ะเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนและเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับ
ค่ะการที่ข้อมือเราอาจจะเป็นการถือขวดน้ำก็ได้ค่ะหรือว่าถือเป็นน้ำหนักเบาๆค่ะเป็นการฝึกการกระดกค่ะหรือว่าฝึกการงอ
อืม
ค่ะเพื่อเป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อมือเราแข็งแรงมากขึ้นก็จะช่วยในการที่ควบคุม
กล้ามเนื้อ ครับ
สิ่งของได้มากขึ้นแต่ยังไงก็อยากให้รวมถึงกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อร่างกายค่ะมันก็ใช้ควบคู่กันไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะและอยากให้ชวนสังเกตนะคะในพฤติกรรมของเราในปัจจุบันที่หลายๆคนก็มีมือถือติดตัวอยู่แล้วค่ะการที่เราถือมือถือในการที่ อาจจะดูในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะหรือบางคนเห็นได้ชัดเลยว่าถือโทรศัพท์มือถือในการดูซีรีส์หรือว่าดูละครยาวๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะทำให้มีอาการปวดได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการพักบ้างหรือว่าเป็นการวางเพื่อที่เป็นการลดการถือก็จะช่วยลดอาการปวดข้อมือได้ค่ะ
อืม ออกกำลังกายดีที่สุดนะจ๊ะเหล่าอินฟลูเอนเซอร์จ๋าพยายามทำให้ข้อมือให้แขนเราแข็งแรงจะได้พร้อมเผชิญกับการใช้มันอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาจริงๆพักดีกว่าแต่ถ้าปวดจนทนไม่ไหวฝืนไม่ได้แล้วจริงๆนะครับหาคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ